วันนี้เรามามาทำอะไรที่ไหนนะครับ
เอ้ย YUMEYA
เฮ้ยสาขาอะไร
สาขาอะไรนะที่พี่โบไปประจำอ่ะ
สามพิธามากับพี่ไปส่วนใหญ่
เออ
แต่นี้มากับน้องหลินอ่ะวันนี้มาน้องหลินจะเป็นอะไรครับวันนี้ที่เมื่อกี้ส่องส่องมา
วันพีซเลย
นะเดี๋ยวดูกระดานวันพีซที่เป็นยังไง
เดี๋ยวให้ดูให้ดู
อ่ะกระดานวันพีซก็จะเป็นแบบนี้นะตอนนี้รางวัล
เป็นเป็นเป็นวันพีซภาควาโนะ
อ่ะรางวัลยังมีเหลืออยู่นะคือรางวัลมีเหลืออยู่เดี๋ยวเราซื้อกี่ใบหลิน
อืม ลูฟี่ผู้หญิงอะไรนะเออมีหมดเลย
ซื้อกี่ใบ
สิบใบก่อน
อ่ะสิบใบก่อนตอนนี้เราก็จะจ่ายเงินนะเขาเตรียมมาละสิบใบนี่คือเราต้องซื้อโปสการ์ดนะครับอย่าลืม <laughs> เรามาเล่น Ichiban Kuji คือการซื้อโปสการ์ดแล้วได้รางวัลนะครับ
ใช่ใช่
จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราจะอยู่ขั้นตอนการจับ
ขั้นตอนการจับนะก็
หลินหลินดูดู
โอ้โหมันเหลือนิดเดียวแล้วนะรางวัลเหลือ
อ่ะหลินเอาสี่ใบสี่ใบหนึ่งสองสามสี่อ่ะให้น้องทีมงานจับอ่ะน้องทีมงานจับ
เหลือแค่สามนะ อีกสอง
อีกสองมามาอาจจะเปิดเองด้วยอ่ะโอ้โหอาจจะเปิดเอง
อยากเปิดเองโอ้โหอ่ะงั้นอะไรอย่างงี้ละกัน G G เป็นอะไรนะ
จี
จีเหรอ ที่เป็นจาน
ถ้าเกิดมันสองใบได้ก็คือเทพนะเอาตรง
อะไร
จบจบไป
ไอ
I I เป็นแฟม
มาโอเคเหรียญเปิดของเหรียญก่อนสองใบ
ไม่มีพี่บอลให้ดูดดวงว่ะ
เนี่ยมากับพี่ม่วน
ดูดดวงพี่บอลเอ้ยเจ๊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 โอ้
ซีอูซี
จบจบไปจบจบไป
จบโอ้โหซี
ทำไมเออจบจบไป
นี่มันดูดดวงกูนะเมื่อกี้จับรักแร้
ไม่ได้ดูดดวง
อ่ะอ่ะอ่ะ
จบจบไปเปิดเองค่ะ
อ๋อเปิดเองค่ะซี
ใครบอกลินไม่มีดวงนะอ่าจบไปอ
อ่า อี
ีเฮ้ย
เฮ้ย
รางวัลเว้ย
อีอะไรวะ
อีผู้หญิง
เฮ้ย
อีโอ้ยหลิน
จบใช่เปล่าวะ
ใช่
เดี๋ยวจบจบไปบอกแล้วว่าช่วงเนี้ยอิชิบังเนี่ยหลินมา
อี ไหนไหน อี ไหนโอ้โหไหนดูรางวัลดิ
เอาตรงนี้ C กับ E จบจบไปล้างกระดาน
ดีกับอีจบจบไก่ล้างกระดาน
ทุกคนใครบอกหลินไม่มีดวง
เพิ่งมาถึงแม่งทำลายล้างแล้วตอนนี้
ดู มาพี่โบล้างกระดานมาจัด
มันเหลืออะไรวะเนี่ย C E
แป๊บนึงนะหลินได้ C ไปแล้วได้ได้ E ไปแล้วเหลือ B
B กูต้องได้แล้วจบ
จบจบไปพี่โบล้างกระดานหน่อยอะจบจบไป
กูต้องมีผลงาน B
อืมไอ
I อืม
มันเดี๋ยวหลินล้างให้ไม่ต้องห่วงไอ
I อือหือ
อะไรวะพี่โบมามาพี่โบทีเดียวเลยนะเอาเอา
มาปุ๊บปะตะละ
B เลยมา
B G
B ยังยัง B พี่โบ B เท่านั้น
ไปสุดท้าย B G
ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะได้มาแล้วผลงานสองชิ้นล้างกระดานนะจบจบไปให้มันจบ
G
เหลือใบเดียวเอง
เฮ้ยจบจบไปเลยหลินจบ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 แบบจบจริงๆอันนี้จบจริงๆ
B G ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้โห อืม
มีผลงานสองแล้ว
อ่ะตอนนี้มันเหลือกี่ใบนะอ่ะเดี๋ยวขอพี่โบนับหน่อยสิ
เหลือ B แค่หนึ่งแล้วพี่โบ
เหลือ บี หนึ่งกับของรางวัลอีกเทียบ
พอแล้วพอแล้ว
มาของพี่โบแค่ใบเดียวสุดท้ายปิดปิดปิดคลิปละ
อ่ะให้พี่โบใบหนึ่งนะ
โอเคเดี๋ยวพี่โบซื้อเอาสองใบปิดคลิปละปิดคลิปละอันนี้สองใบปิดคลิปนะ
สองใบปิดนะอันนี้ให้ให้คนละใบกับหลินกับพี่โบไหมหรือพี่โบใบเดียวเลย
ปุ๊ มึงได้เยอะละให้ภูมิบ้าง
อ่าอ่ามางั้น
เอามาสองใบมา
ภูมิกับพี่โบนะคนละใบอ่ะหลิน
อ่านี่โปสการ์ดแล้วเราได้โปสการ์ด
มีผลงานแล้วนะทุกคน
โอ้
ก็
โปสการ์ดอีกสองใบมามามาจบจบกันไป
จบจบไหมอาภูมิมา หยิบฉีกเลยให้มันจบจบที่นี่
มาบีเปล่า
บีไปจบจบไป
เปิดพร้อมกันไหมพี่โบ
เปิดเลยเปิดเลยไม่ต้อง
เปิดเลยมา
เฮ็ด
เฮ
เฮชอ่าไม่เป็นไร
ชิบหายแล้วมึง
อ่ะพี่โบใบเดียวมาจบจบกันไปล้างกระดานหน่อย
มึงหยิบใบเดียวแล้วบีนี่มีเหลือกี่ใบเหลือดูแล้วนับหนึ่งสองสาม
เออหลินหยิบสองใบยังเป็นรางวัลใหญ่สองเลย
สี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
พอแล้วเอาเอาใบเดียวพอ
สิบต่อหนึ่ง ใบเดียวเลยบี
หยิบใบเดียวแล้วเอาบีให้จบไปเลยจะได้ล้างกระดาน
บี
บี
มันต้องบีละ
บี โอเคจบคลิป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหลินหลินให้ผลงานพี่โบไปแล้วกันโอเคมา
ได้รางวัลมาแล้ว
เออโคมุราสกิ
กับ
โซโล
โซโลเออ
โซโล เออนี่ก็
ผลงานหลินค่ะผลงานหลินทุกคน
เฮ้ยวันนี้หลินดีนะช่วงนี้
ช่วงนี้อิชิบังมานะก็อัปเดตอัปเดตนิดนึงนะอัปเดตนิดนึง
โอ้โหช่วงนี้คลิปหลังๆโหดมาก ไม่พูดแค่ละกันหลินเต้นที่ดงหลินจริงๆนะ
เบาๆเบาๆ
อ่ะก็ประมาณนี้ของพี่โบก็อ่ะก็รางวัลเล็กน้อยรวมกับน้องภูมินะน้องภูมิเกลือกับพี่โบเกลือนะวันนี้
ครับ
ขนาดสอง
แทงตัวเองไว้
ขนาดสองใบสุดท้ายยังไม่ได้เลยนะอ่ะก็ไม่เป็นไรนะก็ประมาณนี้ถ้าใครอยากจะมาสนุกต้องมาที่ไหนคะ
YUMEYA สามย่านมิตรทาวน์นะคะ
ใช่ครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะก็
อืม เย้
อย่างแรกเลยนะครับก็ใกล้จะแสนไลค์แล้วไปกดติดตามที่ Facebook เราหน่อยนะครับ กับอีกอันนึงนะครับอย่าลืมนะครับ TikTok เราก็มีนะครับ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกด subscribe
ติดตามช่องเราด้วยนะคะ
กดกระดิ่ง
จะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ
คอมเมนต์กันมานะอยากให้ไปเล่นอะไรยังไงช่วงนี้จะเริ่มออกไปเล่นข้างนอกแล้วเบื่อ
เบื่อบ้านแล้ว
เบื่อบ้านแล้วมีอะไรก็คอมเมนต์มาตอนนี้ประมาณนี้ละกันตอนหน้าเป็นอะไรมาดูกันตอนนี้บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย